สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามสายค่ะ แม้ลมโชยมาพอดีเลยนะคะ วันนี้จะมาปลูกต้นไม้สองต้น ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปลูกวันสุดท้ายของปีแล้วไปเจริญเติบโตในปีหน้านะคะ ให้เพื่อนๆทายซิว่าดอกอะไร ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูดอกบัวก่อนค่ะ ดอกบัวบานแล้ว สีม่วง บานทีละดอกเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะปลูกต้นไม้ เป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้อะไรเอ่ย คือเป็นดอกไม้ที่ปลูกยากแล้วตัวเองปลูกมาเป็น สิบสิบดอกแล้วไม่เคยอยู่ตายหมดนะคะ มาดูซิว่าสองต้นนี้ ที่กำลังจะปลูกเนี่ยนะคะ จะอยู่ไหม เพื่อนๆจะมองเห็นไหมคะ โอเค นี่คือกระถาง นี่คือ ต้นไม้เพื่อนๆว่าต้นดอกอะไรคะ ใบให้มีกลิ่นหอม มาก และและเป็นเครื่องหมายของ ความรัก แต่ไม่ใช่ดอกรักนะคะ โอเค ขั้นตอนนะ เดี๋ยวเราจะลงใบไม้รองพื้นก่อนนะคะ หาใบไม้แถวนี้ละค่ะ รองพื้นกระถางก่อน เอากระถางที่หนึ่งก่อนนะคะ รองไว้ แล้วเราก็ใส่ดินที่เราซื้อมานี่ค่ะ เป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้ ใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไป สักประมาณค่อนๆกระถางนะคะ อันนี้เราปลูก ต้นนี้ก่อนนะคะ พอดีเมื่อเช้านี้ไปได้มา จะรอด จะรอดไหมเนี่ย ถ้ารอดถึงปีก็แสดงว่า เราปลูกเก่งขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยววางก่อน เพื่อนๆ ไม่งั้นมัน มันไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาอะทำเป็น เป็นอันนี้ให้ เราก็ต้องถอดถุงพลาสติกออกนะคะ ฉีกค่ะ ฉีกเลย เขาจะมี เขาจะทำเป็นเหมือนกับเป็น เป็นแกบไว้ให้อะค่ะ เป็นแกบหุ้ม หุ้ม หุ้มลำต้นไว้ให้ เราก็ถอดออก ถอดถุงพลาสติกออก ถอดลง ถอดทางนี้ก็ได้นะคะ มือเราจะได้ไม่เลอะ แล้วก็ เอาถุงออกค่ะ เอาถุงออก นี่นะคะ เขาก็จะมี ให้ให้ตรงกลางนะคะ ปลูกตรงกลางๆ วางตรงกลางเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาผูก ค่อยมาผูกตรงนี้ลำต้นไม่ให้มันเอียงนะคะ นี่เขามีเขามีไม้สำหรับ ผูกนะคะ ทีนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ดิน เมื่อกี้เราลองใบไม้ใส่ดินลอง ลองไปส่วนหนึ่งแล้ว เราก็เอา ต้นไม้ ใส่ลงไปในกระถาง แล้วเราก็ เติมดินค่ะ เติมดิน อันนี้ซื้อดินปลูกต้นไม้มาจากร้านนะคะ ถุงละยี่สิบบาท เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราใช้ดินของเราเองเนี่ย มันเหมือนจะไม่มีปุ๋ย ดินเราก็เยอะนะที่บ้านนะคะ แต่ถ้าเราใช้ดินของเรามัน อันนี้เป็นดินที่เหมือนกับเขา สำหรับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ ก็ซื้อมาพร้อมกับ ดอกกุหลาบ แล้วเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่า ดอกกุหลาบเนี้ย ที่ปลูกเนี่ยมันจะออกดอกสีอะไร เพราะว่าคนขายก็ยังไม่ทราบเลยว่า ว่าดอกกุหลาบที่ซื้อมาเนี่ยเป็นสีอะไรนะคะ ว่าแต่จะออกดอกให้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าออกวันไหนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่เราก็ปลูก นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งต้น ตรงนี้เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ เพื่อนๆ นี่ตรงนี้เอาลงนี้ สองต้นนี้ไม่ทราบเลยว่าสีอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปีหน้าถ้ามันออก ถ้าดอก ดอกกุหลาบออกแล้วจะเป็นสีอะไรนะคะ แล้วดอกเล็กใหญ่ ดอกเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน โอเคค่ะ ปลูกดอกไม้กันในวัน สุดท้ายของปี ไปเจริญงอกงามในปีใหม่เลยนะ